ตัวนี้บอกจำนวนรวมที่เราปะกล่องไปได้แล้ว กดเคลียร์ก็กลายเป็นศูนย์ ส่วนตัวนี้เป็นตัวตั้งค่าว่ากี่กล่อง พอครบแล้วก็จะเตะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวนับจำนวนว่าตอนนี้นับไปแล้วกี่กล่อง บางทีนับไปถึงยี่สิบอ่า เราอยากจะเคลียร์แล้วก็กดเคลียร์ตรงนี้จะกลับมาเป็นศูนย์ เคลียร์ ตัวเตะนะครับ นี้เปิด feed ส่งกระดาษ on off อันนี้เปิดตัว main หลักทำงาน on off อันนี้กดบวกกดลบจะปรับ speed speed ตัวนี้มันมีทั้งหมดสามส่วนนะครับ อันนี้อยู่ในหน้า operation อ่า ต่อไปหน้าพารามิเตอร์ตั้งค่า speed ก็คือมี main ส่วนแรกเลย ตั้งแต่หัว ตั้งแต่หัวเลยมาจนถึงตรงนี้ แล้วก็มาชุดที่สองคือแค่ชุดชุดชุดนี้เท่านั้น ชุดสอง speed ชุดสองแล้วก็ speed conveyor ท้าย conveyor ท้ายคือตัวนี้ โดยปกติแล้วชุดแรกกับชุดสองมักจะเท่ากัน และตัวนี้จะช้ากว่า ตัวนี้คือเวลาในการเตะก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง วิก็คือ ตัวเตะกล่องอ่ะมันจะเตะปุ๊บ ศูนย์จุดหนึ่ง ปุ๊บชักกลับเลย ถ้าเราตั้งน้อยไปมันก็จะแบบเตะนิดเดียวสั้นๆ แล้วไม่ถึงกล่อง ถ้าตั้งเยอะก็คือเตะปุ๊บค้างกล่องถัดไปก็มาชน ส่วนตัวนี้เป็น conveyor time ด้านหลัง หลังจากกล่องผ่านหนึ่งกล่องมันจะวิ่งไปอีกสองวิ อ่า ที่เราตั้งไว้ ตัวนี้นะครับ ชุดนี้ที่ผมบอก speed ตัวกลางมันจะแยกต่างหาก เผื่องานมันต้องมีการวิ่งช้าวิ่ง slow อะไร แล้วก็จะมาผ่าน เซนเซอร์นับจำนวนตัวนี้ พอผ่านปุ๊บ conveyor หลังวิ่งไปอีกเท่าไหร่ ตามความยาวของกล่องเราเลือกให้พอดี ให้สัมพันธ์กับความเร็วของมัน สองวิ อ่ากล่องก็จะมาประมาณหนึ่ง ถ้าอยากให้มันยาวขึ้นก็เพิ่มเวลาก็ได้ครับผม